และอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ นับถอยหลังกันแล้วก็จะถึงวันธรรมชัย วันแห่งการประกาศชัยชนะของการก้าวสู่ร่มผ้ากาสาวพัสของหลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งเป็นผู้นำในการสร้างบุญสร้างบารมีของพวกเราทุกคน ในวันนี้ค่ะ บุญนิวส์มีบทสัมภาษณ์ของกัลยาณมิตรสุปราณีชนะโรค ซึ่งได้สร้างบุญสร้างบารมีร่วมกับหลวงพ่อธัมมชโย อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน อย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีข้อแม้และเงื่อนไข เรื่องราวจะน่าสนใจและน่าประทับใจอย่างไรไปติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงสัปดาห์วันธรรมชัยวันแห่งการประกาศชัยชนะโดยธรรมและเป็นอีกหนึ่งปีแห่งการรอคอยของลูกๆหลวงพ่อทุกท่านที่มาจากทั่วทุกมุมโลกนะครับพร้อมใจกันน้อมบูชาธรรมกตัญญูบูชาถวายแด่ท่านนั่นเองครับ ถ้าย้อนกลับไปในทุกๆปีเมื่อถึงวันธรรมชัยวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ลูกๆหลวงพ่อจากทั่วโลกต่างก็ได้ตั้งใจสร้างบารมีกันอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน และไม่ว่างานบุญใดก็ตามที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงพ่อธัมมชโยหรือท่านมีนโยบายต่างๆออกมาเพื่อให้ลูกๆได้ทำ ลูกๆเองก็ได้ทุ่มสุดใจในการสร้างบารมีอย่างไม่มีข้อแม้เงื่อนไขใดๆและท่านยังได้ทำให้เป็นต้นบุญต้นแบบเป็นแบบอย่างในการสร้างบารมีให้แก่ลูกๆได้เห็นอย่างตลอดต่อเนื่อง เป็นที่ประจักษ์คุณงามความดีที่ท่านได้ทำ กัลยาณมิตรสุปราณีชนะโรคนะครับเป็นอีกหนึ่งท่านที่ได้มาร่วมสร้างบารมีร่วมกับหลวงพ่อธัมมชโยในอดีตจนถึงปัจจุบันที่ท่านได้มีโอกาสรู้จักท่านโดยได้สร้างบารมีอย่างหนักแน่นมั่นคงทุ่มเทสุดดวงใจในการสร้างบารมี แล้วทำไมจึงได้ทุ่มเทในการสร้างบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไขใดๆ ในวันนี้เรามาฟังบทสัมภาษณ์จากกัลยาณมิตรสุปราณีชนะโลกกันครับ
ที่ผ่านมา เรามีท่าน เราคิดถึงท่านเราอยู่กับท่าน ท่านจะเป็นผู้นำให้เรา สร้างบุญสร้างบารมี แล้วพอถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันที่ ท่านอยู่ในเพศสมณะ คือวันธรรมชัย เราจะเตรียมตัวที่จะทำอะไรบูชาธรรมหลวงพ่อ ก็คือ สวดมนต์เพิ่มขึ้นจากที่เราสวดมนต์ทุกวัน นั่งสมาธิทุกวัน เราก็ทำเพิ่มขึ้น ถือศีล จากศีลห้าก็ถือศีลแปดเพิ่มขึ้น เพิ่มวันขึ้น เพื่อให้ระลึกถึงท่านตั้งแต่เข้าวัดมาวินาทีแรกที่เห็นท่าน เมื่อก่อนเป็นคนใจร้อนนะคะ เป็นคนไม่ยอมใครเลย แต่หลังจากที่เจอท่านแล้วเนี่ย ท่านสอนเสมอ ใจเย็นๆนะลูก เหมือนกับท่านจะรู้เนาะว่าเราเป็นคนที่ใจร้อน ใจเย็นๆนะลูก ใจใสๆ จะได้มีความสุข จะได้เข้าถึงธรรมะเร็วๆ ใบหน้าที่ท่านยิ้มต้อนรับลูกทุกคน ท่านหันไปมองหน้าลูกๆทุกคน ไม่เคยเห็นท่านลำเอียงเลย ท่านยิ้มกับทุกคนเหมือนกันเสมอกันเท่ากันหมดทุกคน ท่านยิ้มให้ทุกคน ท่านอารมณ์ดี แล้วในเมื่อท่านตอกย้ำเราว่าให้อารมณ์ดี ถ้าเราอารมณ์ดีเนี่ย จากที่เราเห็นท่านบ่อยๆทำให้นิสัยของเราอะ ที่เคยขี้โมโหใจร้อนไม่ยอมคนเนี่ย เราก็ค่อยๆใจเย็นขึ้นใจเย็นขึ้น แล้วก็สอนตัวเองทุกวัน ตั้งแต่เข้าวัดมาจนถึงวันนี้ ดิฉันปรับปรุงตัวเองมาตลอด เพราะคำสอนของท่าน เพราะเห็นท่านเป็นแบบอย่างแท้ๆเลย และยิ่งเห็นการทำงานของท่านที่เราเป็นลูกเราเห็นมาตลอดเนี่ย พ่อไม่เคยหยุด พ่อไม่เคยพัก เห็นมากับตาตัวเอง เราเห็นท่านทำจริงจังกับงานทุกงาน ไม่เชื่อเพื่อตัวท่าน ไม่ใช่เพื่อความเด่นดังของท่าน แต่เพื่อคนทั้งโลก พ่อไม่ได้ห่วงเราเฉพาะชาตินี้ แต่พ่อห่วงเราไปถึงทุกภพทุกชาติ ห่วงลูกๆทุกคน อยากให้ลูกทุกคนเข้าถึงธรรม นี่แหละค่ะมันทำให้มีความรู้สึกดิฉันว่ามีอีกไหม ใครที่เหมือนพ่อ ที่เราเน้นเราและห่วงเราห่วงคนทั้งโลก ทำให้ครอบครัวดิฉันเนี่ย ลูกทุกคนเข้าวัดหมด ครอบครัวของเราอยู่ในบุญ เพราะมีท่านเป็นแบบอย่าง และมีบุญที่เรานั่งสมาธิเจริญภาวนา อธิษฐานจิตทุกวันตามรอยท่านที่ท่านสอนเราเสมอมาว่า นั่งสมาธินะลูกนะ ทำทานนะลูกนะ รักษาศีลนะลูกนะ สามอย่างนี้ต้องทำให้ครบ ถ้าลูกอยากจะเป็นคนสมบูรณ์แบบ มีกายมีวาจา มี มีใจและมีปัจจัย ในการที่จะเอื้อให้เราในการสร้างบุญสร้างบารมี ตรงนี้แหละค่ะ ดิฉันว่าดิฉันเนี่ย พยายามทำและเต็มที่กับบุญทุกๆบุญ และทุกๆหน้าที่ที่ดิฉันทำ ดิฉันกล้าพูดว่าตั้งแต่ดิฉันเข้าวัดมาเกือบสามสิบปี ไม่มีวันไหนที่ดิฉันไม่ทำตามคำสอนหลวงพ่อ ที่ให้ดิฉันทำทานรักษาศีล ดิฉันไม่เคยขาดนั่งสมาธิแม้แต่วันเดียว ดิฉันสวดมนต์ทุกวัน สวดธรรมจักรทุกวัน วันละเป็นสิบสิบรอบ และครอบครัวดิฉันทุกคนมีความสุข เพราะเป็นครอบครัวธรรมกาย ลูกๆเป็นคนดีทุกคน คนที่สอนให้เรารักบุญรักบารมี ก็คือพ่อของเรา ไม่มีสิ่งใดแล้วที่ดิฉัน จะรักและคิดถึงเท่าทุกวันนี้ เท่าที่ดิฉันคิดถึงหลวงพ่อ คิดถึงทุกวันไม่เคยมีวันไหนที่จะไม่คิดถึง และก็ไม่มีสักวันหนึ่งที่ดิฉันจะไม่ทำหน้าที่ผู้นำบุญ ดิฉันทำทุกวัน ดิฉันชวนคนสวดธรรมจักร โทรไปตามคนให้เข้าซูม เราชวนเขาท่านบอกเสมอว่าชวนเขาเถอะลูกอย่าคิดว่าเราไปเอาของเขาแต่คิดว่าเอาสิ่งดีๆไปให้เขาดิฉันไม่เคยคิดว่าทำบุญเนี่ยมันจะหมดหรือมันจะอดตายเลยตั้งแต่ดิฉันทำบุญมาเนี่ยมันไม่เคยหมดจริงๆมันมันถึงมันยังไม่ได้รวยเปรี้ยงปร้างขึ้นมาแต่มันก็ไม่เคยอดเหมือนคนที่ข้างนอกพอเขาบอกว่าอดเนี่ยเขาอดจริงๆแต่เราไม่เคยรู้จักวันนั้นเลยตั้งแต่เป็นลูกหลวงพ่อมา วันธรรมชัยของพ่อ ลูกจะร่วมสร้างอาคารแปดสิบปี และจะใช้ วาจาอันศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อสอน ไปบอกบุญคนที่รู้จัก ลูกๆรักหลวงพ่อคิดถึงหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อแข็งแรง หลวงพ่อมีอายุขัยยืนยาวสองร้อยสามปีหลวงพ่อปลอดภัยหลวงพ่อกลับมาไวๆ เป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจ ให้ลูกๆนะคะ
คุณผู้ชมครับการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ของหลวงพ่อธัมมชโยในการบวชอุทิศชีวิตให้แด่พระพุทธศาสนาด้วยมโนปณิธานอันสูงส่งที่ท่านตั้งใจสั่งสมบุญญกริยาทั้งการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา โดยเฉพาะเรื่องของการปฏิบัติธรรมท่านมีมโนปณิธานอยากให้มวลมนุษยชาติทุกคนได้เข้าถึงความสุขภายในเพราะสันติภาพภายนอกนั้นเริ่มต้นจากสันติสุขภายในดวงใจครับ